นะคะสาวคนนี้ไม่เคยตายใหม่ค่ะสัมภาษณ์ทีไรเนี่ยเป็นที่พูดถึง
จริง
เป็นมีมตลอดเวลาและที่สำคัญความใฝ่ฝันเนี่ยอยากเป็นดารามากๆวันนี้เราก็อยู่กับตัวแม่ทั้งสองท่านทั้งพี่แอฟแล้วก็น้องแพทแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะให้ลิลลี่เหงียนเนี่ยนะคะเล่นแสดงละคร
ตลอด
อะไรนะ
หนึ่งบทสั้นๆให้เวลา30 วินะคะ
30 วิ
อันนี้คือเธอชอบเล่นนางเอกหรือนางร้ายถามก่อน
เธอ ยายคนนี้แหละเธอที่มันแย่งแฟนพวกเรา
อ๋อใช่สิ
ตบเลยมะ
เขาสวยขนาดนี้ใช่ไหม
เราเล่นร้ายเราเล่น
เอาเหรอ
โอเค
เอาเหรออันนี้ชมเหรออันนี้ชมเหรออ๋อ
เธอคนนี้แหละที่เป็นแบบคนแย่งเราอ่ะ
แย่งคนไหนอะของเราอะ
เรามีเยอะอุ้ยไม่ใช่สิ
อ๋อเหรอ
เราต้องจัดการนะ
ตบเลยมาตบเลยมาเดี๋ยวฉันล็อกแขนให้แล้วเธอตบเลยมาเอาเลย
จัดการลุยเลยลุยเลย
ตบเลยตบเลยตบ
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
เธออย่าไปทำเขาเลย
ทำไม
เขาดูน่าสงสารนะ
ไม่เพราะ
ตื่นเต้นมากเลย
เราไปทำอะไรเขาไม่ว่าไม่ได้นะเดี๋ยวเขาเอาเราไปไล่แล้วเขาด่าเรานะ อ่ะขายของเถอะค่ะหนูเป็นไงบ้างชินยังวงการบันเทิง
อ๋อ ก็ยังค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่ได้ออกทีวีก็จะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
แต่เขามีงานทุกวันเลยคิวเดือนนี้เดือนหน้าไม่ว่างแล้วจริงไหม
จริงจ้ะ
จริงครับ
โอ้
ต้องมีงานการแสดงติดต่อมาหรือยังคะ
มีแล้วค่ะก็จะเป็นละครของพี่พจน์อานนท์ภาพยนตร์ของพี่พจน์อานนท์เป็นหนังค่ะชื่อโคงกะโหลก
หนั ง โคกะโหลก
โคกะโหลก
โคกะโหลกคุณครูกะปิไงที่พี่หนุ่มสอนพี่หนุ่มกรรชัยจะเล่นน่ะ
โคกะโหลก
นี่ไง
แล้วเป็นไงแล้วรับมือกับความดังยังไงบ้างคะลิลลี่เหงียนตอนเนี้ย
ตอนแรกงงคือร่างกายไม่ไหวร่างกายสู้ไม่ไหวแต่ใจอ่ะสู้ตายยังไงก็คือรับงานรับเงินมาแล้วก็ต้องไปให้คุณลูกค้าค่ะ
หรอ